ปลาฉลามตัวเล็กอะไรก็ไม่รู้
รอ
ไม่รู้
เยอะไหม
ไม่เยอะเลยเยอะ เยอะ
เอ้ยเอ้ย ปลาอะไรนะโฟโต้ โอ้อ่านถูก เก่งมากนั่นปลาอะไร
บาชโด
ปลาอะไรโฟโต้
ปลาช่อนงูเห่า
ปลาช่อนงูเห่า
เฮ้ยไหนมันเหมือนงูเห่าตรงไหน
งูเห่า
โอ้ มีปลาน้ำเงินน่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่
ปลาน้ำเงินปลาแดง
มันเรียกว่าปลาตาย
ปลาตะพะไทย
ตะปลาตะพัดไทย
นี่ทำไมมันเหมือนปลา ทำไมมันเหมือนปลาอโรวาน่าเลย เนาะ ปลาไทยหรือ ไม่ใช่อะอโรวาน่า ไม่ใช่ปลาไทย
ปลาเสือ ปลาเสือต่อลายใหม่
ปลาเสือ ปลาเสือ
ปลาเสือลายเสือ
ไหนไหนไหน นู่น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 ลายเสืออยู่นู่นนู่นอันนู้นเสือนู่นน่ะเห็นปะ
เออแม่
นู่นนู่นนู่นเสือลายเสือนี่ไง ใช่ไหม
ใช่ป๊าไปดูตรงนั้น พี่แดงเข้าไปละ
โอ้โหวันนี้คนเยอะเลย โลกใต้ท้องทะเล ก็ดูนู่นกระเบนกระเบน เออปลาอะไรโต๊ะ
ปลากระเบนเหรอ
เออ บ๊ายบายให้มันนี่โต๊ะ
บายนะ
บายนะ แล้วไม่หน้าวิ่งนะ หน้ามันบึ้งไงเกี้ยว ไหนต้นเห็นปลาไหม เห็นไหมนู่นนู่นตัวใหญ่ๆมาแล้วนู่นน่ะ
แม่ไม่มีปลาที่ตัวใหญ่ตรงนั้นใหญ่สุดเลยน่ะตรงนั้น
เออเออตรงนี้เยอะอ่ะ
มันใหญ่
เออ ตรงนี้เยอะเยอะ
ฉลามเลยน่ะ
ตรงนี้เยอะเนินเนิน นู่นนู่นนู่น ต้นต้นต้นไปดูต้นไปดูตรงนี้ลูกมันเยอะเลยน่ะเกี้ยวเกี้ยวมาดูตรงนี้เยอะเลยเกี้ยว นี่เกี้ยวดูนี่ เยอะเลยอ่ะเนี่ย นี่นี่นี่โอ้ โอ้โน่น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  เอฟเอฟเลย ฮะ ใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้แม่
ชอบไหมชอบไหมเติ้ล
ติ๊กจะไปอยู่ใน บ่อนะติ๊กจะน่าจะกลายเป็นเศษซากกระดูกแน่นอน
เติ้ล ไม่เหลือแน่ ไหน
แมวน้ำ
ไหน
นั่นไงมองเป็นแมวน้ำ
โอ้ไม่อะมะ เยอะเลย ไหน ไหนได้อะไรกันเนี่ยไหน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 โฟโต้ได้อะไร โต้สูงเท่าไหร่เต้นได้อะไร โอ้ รถโอ้มาเที่ยวใช่ไหมดีใจไหมมาเที่ยวได้รถเยอะเลย โอ้ พี่แตงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ โอ้ไหนโฟโต้ได้อะไรมาเนี่ย
สูงเท่าไหร่
จอละ
ไอ้สูงเท่าไหร่
เค เอ้ยได้จระเข้ไป
เนี่ย
ไหน เฮ้ยมันคืออะไร
นั่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยนั่นมันอะไรก็ไม่รู้
เป็นซานดูดีๆเอาตาดูใกล้ๆ
หรอ ไม่เอาไม่ดูไม่เป็นพืช มันเป็นพืชใต้น้ำ